เป็นหยังบริษัทเฮาถึงเลือกใช้อิฐมอญหรือว่าอิฐแดงสุดของการก่ออิฐนั่น ก็คือ อิฐมอญมันแข็งแรง ความหนาแน่นมันหลายความมั่นคงมันหลายแล้วก็การดูดซับน้ำของมันสิดีกว่าหมู่ ก็คือเอาง่ายๆคือว่าแม่นเฮาก่อไปแล้วปึ๊บเฮาฉาบไป เวลาลูกค้าสิเจาะยึดอีหยังติดอีหยังเนี่ยอ่าสังเกตเบิ่งเนี่ย ก็คือปูนมันสิเข้าไปเต็ม ความมั่นคงความมีแรงมันสิมีหลายเพราะมันสิเต็มไปหมดเทคนิคการก่อ แบบมืออาชีพก็คือ ให้เบิ่งง่ายๆเลยว่าหนึ่ง ช่างต้องขึงเชือกเทิงแนวดิ่งแนวราบเพื่อสิให้ แผงอิฐที่ก่อน่ะบ่เอียงบ่ล้มแล้วก็ต้องก่อแบบสลับแนวเพื่อความแข็งแรง อิฐมอญเนี่ยให้เราสังเกตเบิ่งเลยว่าช่างสิก่อถูกต้องหรือบ่ถูกต้องอ่ะเลี้ยวไปปึ๊บนั่นคันก่อสลับแนวน่ะเออ มาแล้วส่วนหนึ่งแหละอ่าที่ไปเบิ่งไกลๆปึ๊บเห็นเชือกที่เขาต้องขึงอ่ะ ก็คือเออโอเคเราบัดที่นี่ก็เฮาก็จังมาไล่เช็คเบิ่งเพราะว่าก่อนที่ขึงเชือกอ่ะ โฟร์แมนต้องเข้ามาตรวจเบิ่งกับช่างว่ามันได้แนวดิ่ง ได้แนวฉากได้ระยะอีหยังต่างๆบ่ก่อนสิได้ขึงเชือก พอได้ได้ตัวนี้แล้วปึ๊บเฮาก็จังสิเอาเชือกเป็นเกณฑ์ ครับผม